วันนี้เชฟพามาทำเมนูแกงเทโพหมูสามชั้นนะครับ เป็นแกงที่ครบรสมากๆเลย มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากผักบุ้งมาหั่นเป็นท่อนๆนะครับ จริงๆแล้วก่อนหั่นเนี่ยเราก็นำผักบุ้งมาบิดๆก่อนก็ได้นะครับ ให้แตกๆแล้วก็เริ่มตั้งกระทะใส่หัวกะทิลงไปเลยครับ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดครับ ในส่วนผสมทั้งหมดนั้นเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยกะปิหวานอีกเล็กน้อยครับ กะปิหวานหรือกะปิกุ้งนะครับ เป็นกะปิของทางใต้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยก็ใช้กะปิธรรมดานะครับ แล้วก็ หรือทักแชทมาก็ได้นะครับ เราก็ยีๆให้ทุกอย่างแตกตัวให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ใช้ไฟเบาไปเรื่อยๆก่อนครับ เริ่มแตกตัวแล้วครับ เชฟก็จะหยอดกะทิไปอีกทีละนิดครับเรื่อยๆครับ ตอนนี้พริกแกงเผ็ดแตกตัวเข้ากับกะทิได้ดีแล้วนะครับ เชฟก็จะตามด้วยหมูสามชั้นลงไปเลยครับ หมูสามชั้นก็หั่นเป็นท่อนๆเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ลงไปผัดหมูสามชั้นให้สุกก่อนเลย ที่เรียกชื่อว่าแกงเทโพนั้นเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยจะใช้ใส่ปลาเทโพเข้าไปนะครับ สมัยนี้มีการพัฒนาใช้เป็นหมูสามชั้นขึ้นมานะครับ หมูสามชั้นของเราก็ค่อยๆสุกไปเรื่อยๆ คราวนี้เชฟก็จะเติมหางกะทิ เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆเลยครับ คนให้เข้ากันนะครับ แล้วคราวนี้ก็จะตามด้วยผักบุ้งลงไปเลยครับ ที่หั่นเป็นท่อนๆไว้นี่แหละครับ นี่แหละครับ เวลาเคี้ยวเขาก็ยังมีความกรอบมากๆเลยนะ นี่ก็เป็นหนึ่งในเสน่ห์ของแกงเทโพของเรานะครับ คนจนเข้ากันดีแล้ว ผักบุ้งของเราก็เริ่มสุกแล้วนะครับ เชฟจะตามด้วย ลูกมะกรูดนะครับ เชฟจะเอามาฝานเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วย น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกลงไปครับ ใบมะกรูดฉีกเพิ่มกลิ่นหอม แล้วก็พริกจินดาซอยลงไปอีกครับ ตัดสีสัน โอ้โห รสชาติของแกงเทโพนั้นนะครับ จะมีรสชาติเข้มข้นนะครับ เปรี้ยวเค็มนำ หวานน้อยนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมจากใบมะกรูด มีรสเปรี้ยวจากมะขามเปียก ตัดความมันจากกะทินะครับ รสชาติของทั้ง3รสนี้คือรสชาติความอร่อยของแกงเทโพนั่นเองครับ นี่แหละครับ เป็นเมนูที่ทำให้ข้าวหมดหม้ออีกแล้วนะครับ เมนูนี้ลองทำกันดูครับ